สวัสดีครับทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง Punnalife นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปรับส่งลูกค้ากันครับ วันนี้เริ่มต้นด้วยเวลาตีห้าหนึ่งนาทีหนึ่ง <laughs> เริ่มต้นด้วยเวลาตีห้าหนึ่งนาทีนะครับ ก็เปิดระบบเรียบร้อยขึ้นมานะครับ ก็มีลูกค้าเรียกครับ จาก ตรงสวนหลวงรเก้าครับ ไปส่งที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ ไปตอนนี้กำลังไปรับลูกค้าครับ เป็นเที่ยวแรกรอบแรกนะครับ ระยะทางที่เราไปรับลูกค้าครับ ทั้งหมด เก้าจุดเก้า กิโลครับ เรียกมาส่ง โอ้โห เรียกมาไกลมากนะฮะ แล้วก็ ใช้เวลาประมาณ สิบสี่ นาทีเลยนะฮะ ไป เดี๋ยวไปดูกันครับว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่กัน นะฮะ ผมก็ยังไม่ได้ดู ยังไม่ได้ดูยอดเนาะ ไป ยอดในรอบนี้นะครับที่เราได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ ลูกค้าเรียกในรูปแบบของ Economy นะฮะ ก็วันนี้ก็ยังไม่ได้มีภารกิจอะไรนะครับ เปิดรับลูกค้าไปเรื่อยครับวันนี้ เริ่มต้นด้วยเวลาตีห้า เอ่อ แคมเปญต่างๆของแต่ละแอป รู้สึกไม่มีเลยนะฮะ ช่วงนี้น่าจะเงียบๆครับ ไม่ค่อยมีลูกค้านะครับ เขาก็เลยไม่ค่อยมีแคมเปญให้ กับคนขับเท่าไหร่ นะครับ โอเคครับทุกคน หลังจากที่ส่งลูกค้า เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ค่าโดยสารทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ สรุปการเดินทางกันนิดนึงครับ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ ใช้ระยะทางทั้งหมด สิบหกจุดเจ็ด กิโลครับ ใช้เวลา สิบแปด นาทีนะ ก็ตกกิโลละ สิบ บาท สิบ บาทไหม ถึงไหม ไม่ถึง อ่า ได้ได้ได้ กิโลละ สิบ บาทนะ โอเค ผ่านไปแล้วครับ รอบแรกมาส่งที่สุวรรณภูมินะครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดระบบ <coughs> โอ้วันนี้เสียงไม่ค่อยมีนะ <coughs> ก็เปิดระบบเรียบร้อยครับ เอ่ อ <coughs> ในท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ เราก็ ในคิวของ Bolt ครับ ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสอง คันครับ ในโหมดของ Comfort ครับ ทั้งหมด แปดสิบแปด คัน เนาะ เดี๋ยวอาจจะต้องเปิด Grab มาช่วยครับ นะ เปิดแล้ว ตอนนี้ผมก็เปิดทั้ง อ่า โอ้โห ขาเข้า ไปไหนเนี่ย Comfort ด้วยเหรอ ขาเข้าเกียร์สิบ โอเค มีลูกค้าเรียกครับ ในโหมดของ Comfort นะฮะ ขาเข้าเกียร์สิบครับ ไป เดี๋ยวไปวนรับลูกค้ากันครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นิรัตน์
Yep.
โอเค Oh, I
Oh, I, I I'm changing also.
Yep. This one. Okay.
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หลังจากที่ส่งลูกค้าคนที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าเรียกในโหมดของ Comfort ครับ แต่ไม่ได้มีของอะไรเลยนะฮะ แล้วก็เรียกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ มาส่ง ตรงแถวศรีอยุธยาครับ ศรีอยุธยานะครับ ได้ค่าโดยสารทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบสี่ บาท โอ้ สุดยอดมาก ได้ค่าโดยสารทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็ลูกค้า เอ่อ ให้มา หกร้อย ครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากครับ นะครับ โอเค แล้วก็เพิ่งมีลูกค้าคนถัดมาเรียกทันทีครับ ตรงแถวศรีศรีอยุธยาเหมือนกันครับ เอ่อ ค่าโดยสารในรอบนี้น่าจะประมาณ สองร้อยกว่าบาทครับ ใช่ไหม สองร้อยยี่สิบสี่ บาท อ่า โอเค กำลังไปรับลูกค้าครับ โอ้ Comfort ก็ถือว่า เยอะนะได้ ห้าร้อยกว่าบาท แต่ต้องไปดูว่าเราโดนหักไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คือจำนวนที่เรารับมา ห้าร้อยแปดสิบหก บาท อ่า รอบที่สองถือว่าโอเคครับ ส่งตรงนี้ใช่ไหม ใช่ครับ โอเคครับทุกคน หลังจากที่ ส่งลูกค้าคนที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รับตรงแถวซอยรางน้ำครับ King Power นะครับ มาส่งตรงเพชรเกษม เก้าสิบ กว่านะครับ เก้าสิบแปด ก็ส่งเรียบร้อยครับ ได้ค่าโดยสารทั้งหมด สองร้อย เท่าไหร่ สองร้อย กว่าบาทเนาะ สองร้อย เท่าไหร่วะ สองร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ มีลูกค้ามีส่วนลดด้วยนะครับ ก็เลยเหลืออยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง บาทครับ อ่ะ โอเค ผ่านมาแล้วครับ ทั้งหมด สาม รอบ สาม เที่ยว เดี๋ยวอาจจะขอแวะเข้าห้องน้ำก่อน รู้สึกง่วงนอนมากเลย สามรอบ สาม เที่ยวมีแต่ระยะทางไกลๆนะฮะ อาจจะแวะเข้าห้องน้ำซื้อกาแฟกินสักนิดนึงครับ จะได้สดชื่นขึ้นมาหน่อย ตอนนี้เวลา หกโมงห้าสิบสี่ นะครับ ผ่านมาแล้วทั้งหมด เราใช้ระยะทางทั้งหมดนะครับ แปดสิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรครับ ใช้เวลาในการออนไลน์รับส่งลูกค้าครับ ทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงห้าสิบสี่ นาที นะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า ครับผม ยอดเงินตอนนี้นะครับ ที่เราได้ในระบบนะครับ ทั้งหมด หนึ่งพันสี่สิบ บาทครับผม สุดยอด สามเที่ยว โอ้โห มีแต่รอบไกลๆทั้งนั้น นะฮะ แล้วก็มี Comfort หนึ่งรอบนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น Economy สองรอบครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพักเบรกกันก่อนครับ แล้วก็ถ้ามีลูกค้าเรียกยังไง เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเค ไปกันเลย สวัสดีครับ เชิญครับ โอเคครับทุกคน หลังจากที่ แวะเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็ซื้อกาแฟมานะครับ ก็เปิดระบบครับ <coughs> ช่วงประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบ นะครับ ก็มีลูกค้าเรียกมาครับ รับตรงแถวเพชรเกษม หกสิบหก ครับ มาส่งที่ ลุมพินีเหมือนเดิมครับผม เพชรเกษม เก้าสิบแปด เหมือนเดิมนะครับ มาส่งจุดเดิมเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นลูกค้าคนที่สี่ครับ รอบที่สี่ได้ค่าโดยสารทั้งหมด แปดสิบเก้า บาทนะครับ ระยะทาง เอ่อ ทั้งหมด เจ็ดจุดสาม กิโลครับ ใช้เวลาทั้งหมด สิบสี่ นาที โอเคครับผม <coughs> โอ้ย เสียงไม่ดีวันนี้ <coughs> ผ่านไปแล้วทั้งหมด สี่ รอบ สี่ เที่ยวนะครับ เราได้อยู่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทเนาะ อันนี้ยังไม่หัก ถ้าหักก็น่าจะเหลือ อ่ะ มีลูกค้าเรียกมาละ <laughs> ก็มีลูกค้าเรียกมาแล้วครับ ตรงลุมพินีเหมือนเดิมเลยนะครับ อยู่ที่ตึก ซี ครับ เพิ่งไปส่งลูกค้ามา ก็วนไปรับลูกค้าคนที่ห้าครับ โอเคครับทุกคน หลังจากที่ส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ค่าโดยสารทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสาม บาทครับ ลูกค้ามีส่วนลดด้วยอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อย อ่า สี่ร้อยสิบเอ็ด บาทครับผม โอ้โห ข้ามฝั่งมาเลย ค่าโดยสารแต่ละรอบแต่ละเที่ยววันนี้ เยอะๆทั้งนั้นเลย นะครับ มาสรุปการเดินทางกันครับ ทั้งหมดนะครับ รายได้ที่เราได้วันนี้นะครับ ได้อยู่ที่ เอ่อ ปึ๊บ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  อ่ะ รายได้จริงๆเราได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ หักนู่นนี่นั่นนะครับ หักค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสาม บาทจุดหนึ่งสอง ยอดรวมทั้งหมดครับ ได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปดจุดแปดแปด สตางค์ครับผม วู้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  โอ้โห นี่ได้เป็นเงินสดทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีเป็นในรูปแบบของบัตรเครดิตครับ ก็ดูครับว่าจะมีลูกค้าเรียก เรียกอีกไหมนะครับ ถ้าไม่มีอาจจะเข้าที่พักก่อนครับ รู้สึก ง่วงนอน เพลียๆด้วยแหละ นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวถ้ามีลูกค้ายังไงหรือว่าถ้าไม่มีแล้วก็เดี๋ยวขอตัดจบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอ อ่า ถ้าไม่มีเดี๋ยวตัดจบนะครับ ถ้ามีเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอตัดจบก่อน นะครับ ก็ทุกคน ก็ฝากทุกคนด้วยครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ มีคอนเทนต์ดีๆยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ่อ ช่วงนี้ก็ดูเงียบๆนะครับ ดูเงียบๆ ไม่ค่อยมีลูกค้า เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมีบางช่วงที่ต้องรอลูกค้านานเหมือนกัน นะครับ น่าจะเป็นช่วง เอ่อ หน้าร้อนเข้าหน้าฝน นะครับ มา ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ว่า เอ่อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้อธิบาย การรับการส่งอธิบายอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นการถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ ในรูปแบบของการรับส่งลูกค้านะครับ ที่รับแต่ละจุดแต่ละที่นะครับ รอบรายได้ที่เราได้แต่ละรอบเท่าไหร่กันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากติดตาม อี พี หน้ากันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ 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 สวัสดี